แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัส RoV ราคาร้อน ราคาถูกปลอดภัย เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเป็นเจ้าของรหัสเทียบๆ skin สวย กดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับผม และใครที่อยากเติมคูปอง RoV ใช้เพียง Open ไอ ดี สะดวกคุ้มปลอดภัยต้องเพจ Mello Topup ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่เพจ Mello Topup แถมยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วย สามารถ add LINE ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม มีแอดนำหน้าด้วยนะ โอเคก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง SiNEz นะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มบวกรีวิว skin Tatsumaki นะครับผมก็เป็น skin collab จาก One Punch Man นั่นเองนะครับผมก็วิธีการสุ่มนะครับก็คือคุณต้องมีคูปองครับ ใช่ครับคุณต้องมีคูปอง และคุณก็ต้องกดปุ่มเชียร์ห้าครั้งนะครับผมผมคิดว่ามันเชียร์ห้าครั้งน่าจะคุ้มกว่านะ กดไปเรื่อยๆจนกว่าแต้มแท่งเชียร์ของเราเนี่ยจะครบหลอดนะครับผมซึ่งก็อยู่ที่ดวงคุณนะครับว่าคุณจะได้เยอะหรือน้อยนะครับผมก็มันก็มีโอกาสที่จะได้ skin ก่อนแต้มครบหลอดนะแต่ว่าผมว่ามันหายากมากเลยครับเพราะงั้นเนี่ยใครที่อยากจะสุ่มนะครับผมเดาๆไว้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยต้องการันตีแต้มเชียร์พันแท่งนะครับผมคุณต้องมีคูปองอย่างน้อยอ่า สี่พันห้าร้อย คูปองนะครับผมซึ่งผมเติมไปทั้งหมด ห้าพันหกร้อย คูปองนะครับผมก็มาดูกันว่าผมจะจบไปที่กี่คูปองนะครับก็ได้ไปแล้วนะครับผมสำหรับ Tatsumaki นะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับผมเสียไปเยอะอยู่นะครับผมก็เสียไปราวๆ สี่พันเก้าร้อย กว่าคูปองนะครับผมก็ผมขอตีเป็นกว่านะครับผมไม่ได้ตีเป็นคูปองทั้งหมดนะเพราะว่ามันอาจจะมีบวกลบได้สำหรับคนที่มาสุ่มนะก็ผมตีไปประมาณ ห้าพัน คูปองนะที่ผมเสียไปนะครับเพราะว่าเติมไป ห้าพันหกร้อย เหลือ หกร้อยแปดสิบ กว่าแล้วก็เอ่อ หกร้อยเก้าสิบ อ่ะก็แบบตีไปสัก สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพัน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ skin ประมาณนี้เลยนะครับผมถือว่าราคาค่อนข้างไม่น่ารักเลยนะครับผมถึงแม้ว่าน้องจะน่ารักในอนิเมะมากแค่ไหนเนี่ยแต่ราคาก็ไม่น่ารักเลยนะครับผม <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นไฮไลท์นะครับผมว่าการเล่น Krixi เป็นยังไงนะครับผมก็ไปเชิญชมกันเลยแล้วกันนะครับผม
余裕よ。
An ally has been defeated.
全部私が片付けるから。
Dragon and Slayer have appeared. An enemy has been defeated.
私がいた。
Skill Ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated. Onslaught.
私全部私が片付けるから。
Bloodbath.
それで怖がるとか思ってんの？
Double kill.
本当バカ。
私が片付けるから。
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ほんとバカね。
Dragon and Slayer have evolved. Onslaught. Has been defeated. An enemy has been defeated.
余裕よ、ほんとバカね。
An ally has been defeated.
次はあんたの番よ。
You have defeated an enemy. Enemy double kill. Enemy triple kill. Enemy dominating.
何その面白そうな話。私が次はあんたの番よ。
Shut down.
こんなんご全部私が
Ultimate. An ally has been defeated.
番よ。
Onslaught.
全部私が片付けるから。
Shut down. An ally has been defeated. Ultimate.
それで
Dominating. Double kill.
何？私じゃ不満なわけ？